วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ Youtuber ชื่อดัง 30 คนในไทย ซึ่งนี่คือหน้าตาเหล่ายูทูบเบอร์คร่าวๆครับ โดยจะมีทั้งสายเกม สายอาหาร และแนวไลฟ์สไตล์ และ tier list จะมีตั้งแต่ rank SSS บวก ต้องดูเป็นช่องยูทูบเบอร์ที่โคตรสนุกและดีมากๆ จนผมแนะนำให้ดูครับ rank S อันนี้เป็นช่องที่สนุกมากๆเหมือนกันครับ แต่เราลงมาจาก SSS บวก rank A อันนี้ถืออยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่อาจจะดูแค่บางคลิปของช่องนั้น rank B อันนี้ผมให้เฉยๆครับ นานๆที่จะดูหรือไม่ก็ไม่ดูเลย สุดท้ายคือในตำนานครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่เมื่อก่อนน่ะผมชอบมากๆ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูแล้ว โอเค มาเริ่มกันที่คนแรกครับ พี่แป้งซีบิง ผมให้ rank ตำนานครับ เด็กไทยทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักเขายูทูบเบอร์สายเกม ที่ตอนเขาเล่นเนี่ยจะชอบพากย์เสียงไปด้วย ต้องบอกเลยว่า 10 ปีก่อนครับ ผมชอบดูมากๆ โดยเฉพาะเกม Ark Survival และ Planet Coaster แต่ช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่ผมโตขึ้น เลยไม่ค่อยมีเวลาดูเหมือนเมื่อก่อนครับ ต่อไปโอฮาน่าช่องนี้ผมให้ rank S เลยโดยจะเป็นกลุ่มเพื่อนหน้าโหดมารวมตัวทำคลิปกันครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบดูมากๆ โดยเฉพาะพวกคลิปชวนอ้วกครับ เช่นกินซูชิมนุษย์บ้าง กินอาหารหมาบ้าง และแม้ตอนนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนคอนเทนต์มาทำให้ soft ลง แต่ผมก็ยังชอบดูเหมือนเดิมครับ เช่นรายการครัวอะไรอ่ะ หรือว่าจะโอฮาน่าบ้าถ่าย ต่อไปบีเดสกา คนนี้เนี่ยผมให้ตำนานเลยครับ เมื่อก่อนอ่ะผมติดและชอบดูมากๆ โดยเฉพาะคอนเทนต์คู่มือมนุษย์ครับ และคลิปขยะโคอาล่ามา 5,000 ครั้ง แล้วมันจะกลายเป็นลูกบอล ซึ่งตอนเด็กเนี่ยผมก็เชื่อสนิทเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพี่บี้เริ่มเปลี่ยนสไตล์ครับ มาทำแนว in real life มากขึ้นทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยได้ติดตามแล้ว ต่อไป HRK Hardlocker พี่เอกของเราครับ เอาไป rank SS บวกต้องดู คนนี้อ่ะผมคงไม่ต้องพูดเยอะครับ คือดูคลิปพี่เอกอ่ะเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลย มันมีทั้งความสนุก ความกลมกล่อม และดูได้เรื่อยๆครับ ซึ่งคลิปที่ผมชอบที่สุดเป็นเกม Home Sweet Home ครับ ต่อไปอุงเอิง คนนี้ผมให้ rank B ครับ คือช่องนี้ผมไม่เคยดู ไม่ดู และก็ไม่คิดจะดูด้วยครับ ต่อไป Go Went Go ช่องนี้เอาไป AS บวกต้องดูครับ โดยเจ้าของช่องเนี่ยเป็นพี่บาสเขาจะทำคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะตอนที่พี่แกเนี่ยเที่ยวต่างประเทศ ผมนี่ชอบมากๆ เช่นสวิตเซอร์แลนด์ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย บวกกับสไตล์การเล่าเรื่องเนี่ยที่เข้าใจง่าย เพราะงั้นเอาไป AS บวกครับ ต่อไปครูนกเล็ก คนนี้เขาคืออาจารย์ที่ช่วยให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยอ่านออกเขียนได้ครับ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก คลิปทายศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งคลิปของครูนกเล็กเนี่ยทำให้เด็กตัวน้อยๆเข้าใจในการใช้ภาษาไทยครับ และเมื่อเด็กเหล่านี้โตขึ้นเขาจะกลายเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยครับ ครูนกเล็กเขามี Impact และอิทธิพลที่ใหญ่มากๆจนอาจสามารถควบคุมจิตใจและความคิดของเด็กไทยในอนาคตได้ เพราะงั้นผมไม่สามารถนำเขามาใส่ใน rank พวกนี้ได้ ผมขออนุญาตเพิ่ม rank พิเศษสำหรับครูนกเล็กโดยเฉพาะเลย นั่นคือดรศาสตราจารย์ปรมาจารย์คุณครูเจ้าแม่แห่งวงการ YouTube ครับโอ้โห ต่อมาคิวทีโอป้าคนนี้ผมให้ S ครับ คือเมื่อก่อนอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยติดตามมากหรอกครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาเจอดราม่าทำให้คิวเทเนี่ยโตและสุขุมขึ้น ช่วงพักหลังมา เขาจะทำคอนเทนต์ในท่องเที่ยวเป็นหลักครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะ ต่อไป Epic Time ช่องนี้ผมให้ตำนานครับ เมื่อก่อนอ่ะเขาใช้ชื่อช่องว่า Epic Toy แล้วจะทำคลิปรีวิวของเล่นเป็นหลักครับ ซึ่งผมอ่ะชอบดูมากๆมันเหมือนสานฝันในวัยเด็กเลย แต่ว่าพอหลังมานี้เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Epic Time ครับ แล้วเน้นทำคอนเทนต์แนวสยองขวัญครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ ต่อไป The Inner Studio อันนี้ผมให้ S ครับ คือคอนเทนต์ช่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวเต้น cover dance ครับผม ซึ่งผมคิดว่าคลิปเขาอ่ะมันก็ดูเพลินดีนะ ตั้งแต่คลิปเมาคีล่าสัตว์สาวเมืองนนท์หรือห่อหมกฮวก ซึ่งผมคิดว่าคลิปของเขาเนี่ยมันมีพลังงานอะไรบางอย่างครับ ที่ทำให้เราเสพติดครับเราดูอย่างเงี้ยได้ทั้งวันเลย ต่อมาเป็นซุงตาวินครับ คนนี้ผมให้ B พี่สุงของเราเมื่อก่อนอ่ะเขาเป็นยูทูบเบอร์ครับ แต่ตอนเนี้ยเมื่อเขาผันตัวมาทำธุรกิจจริงจังมากขึ้น และโฟกัสใน TikTok มากกว่าใน YouTube ซึ่งดูได้จากคลิปล่าสุดแล้วครับ ที่ลงเมื่อ11เดือนที่แล้ว เพราะงั้นเอาไป B ครับ ต่อมา Little Monster Family ช่องนี้ผมให้ A ครับโดยคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นไลฟ์สไตล์ของน้องจินกับน้องเรนนี่ครับ ซึ่งทั้งคู่อ่ะก็น่ารักมากๆเลย และคลิปที่ผมชอบที่สุดคือตอนที่พ่อเหว่งกับแม่ตุ๊กพาเขาไปเที่ยวสิงคโปร์ครับ ใครไม่เคยดูต้องลองไปดูนะ ต่อไปเป็นเทพลีลาครับ ช่องนี้ผมให้ SS บวกต้องดูครับโดยคอนเทนต์อ่ะมันจะเป็นกึ่งๆแนววาไรตี้หน่อยครับ มีเจ้าของคือพี่เหว่งกับพี่เติร์ดซึ่งผมติดตามและชอบหลายคลิปมากๆ ตั้งแต่คำต้องห้าม เกมทายราคาพายกระซิบและคลิปที่ชอบที่สุดเนี่ยคือคลิปทดสอบภาษาอังกฤษครับใครไม่เคยดูช่องนี้เนี่ยผมป้ายยาเลย สนุกมาก GA Sport เตลุงแม่ของเราครับ เอาไป S เลย เมื่อก่อนอะเกมในสถาปัตย์ครับ แล้วผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์โดยคลิปที่ผมชอบที่สุดเนี่ยตอนที่เขาเล่นเกมสร้างสะพานครับ ซึ่งมันก็ไวรัลมากๆ คือดูไปขำไปทั้งคลิปเลยครับ และไอคลิปที่เขาเล่นเกม Home Sweet Home คือลุงไนท์แกครับเปลี่ยนจากเกมผีเป็นเกมตลกเฉยเลยฮะ ยิ่งช็อตไอลาตีทำพี่ทำไม คือช็อตนั้นทำผมหลุดเลยครับ ต่อมาพีทอีทแหลกช่องนี้ผมให้ A ครับ พี่พีทนักกินจุของเรา คือจุดเริ่มต้นแกเนี่ยเขาเคยเป็นนักกินจุมาก่อนครับ แล้วคลิปที่ทำให้ผมรู้จักพี่แก เป็นตอนที่เขาไปกินบะหมี่โหน่งชาชาชาครับ แล้วพี่พีทแกเนี่ยเล่นกินไป10กว่าชามครับ ไม่รู้ในท้องพี่แกเป็นกระเพาะหรือหลุมดำครับผม ต่อไปโอ้โห SPD ช่องนี้ผมไม่ต้องพูดเยอะครับ ผมเครียดแล้วคิดหนักมากๆครับ ว่าระดับ youtuber 16 ล้าน sub ที่เคยเรียกตัวเองผู้เป็นผู้ให้โนหนึ่งเนี่ยเขาควรจะอยู่เรื่องไหนดี เพราะถึงแม้พี่แกเนี่ยจะเคยมีข่าวดราม่ามาบ่อยๆลงคลิปอะไรไปก็ดูจะมีแต่คอมเมนต์ที่ออกไปในทางลบ แต่มันก็สวนทางกับเมื่อก่อนละครับ เพราะระดับฉายาผู้ให้โนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่เขาชอบทำคลิปแจกเงิน ไม่ว่าจะแจกให้เด็กแจกให้ผู้ใหญ่หรือคนไร้บ้านมันเหมือนเอาสองอย่างที่ไม่เข้ากันมารวมกันละครับ เพราะงั้นผมจัดให้ SPD อยู่ในตำนานไปเลย ต่อมาโพสพาซ่าคนนี้น่าจะเป็นขวัญใจของเด็กไทยหลายคนครับ ผมให้ rank A ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เล่นเกม Free Fire ครับเลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดูเขาแล้ว แต่คลิปที่ผมเคยติดตามเนี่ยจะเป็นตอนที่เขาเล่นเกม GTA V ครับโดยเฉพาะพวกคลิปแต่งรถและคลิปสอนหาเงินในเกม ต่อไปอู่จูนไฮเอ็นช่องนี้ผมให้ S ครับ คือพูดตรงเนี่ยผมเคยดูช่องพี่อูจูนล่าสุดก็ 5-6 ปีที่แล้วเลยตอนที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับน้องหมาเป็นหลัก แต่ว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยพี่อูจูนเขาทำคลิปแนวเล่นเกม challenge กับทีมงานเป็นส่วนใหญ่ครับแต่แม้ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยได้ติดตามเขาแล้ว แต่ก็มีแอบไปลองส่องดูบ้างครับ และเห็นว่า production ของคลิปช่องเขาเนี่ยมาอลังการสุดๆเพราะงั้นเอาไป rank S เลย ต่อมาเป็น My Mate Nate ครับ เอาไป SS บวกเลย ต้องบอกพี่เนทเนี่ยเป็นไอดอลของผมเลยครับ ในการมาทำช่อง Pigaloo แม้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยพี่เนทเขาจะเคยเจอดราม่ามาหลายครั้งครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพี่เนทเขากลับตัวแล้วครับ แล้วผลิตคลิปคุณภาพมาหลายคลิปมากๆที่ผมชอบไม่ว่าจะเป็นคลิป 24 ชั่วโมง คลิปเล่นซ่อนแอบ แข่งข้ามประเทศ เก๋ไก่สไลเดอร์ คนนี้ผมให้ตำนานครับ คือคอนเทนต์เมื่อก่อนน่ะจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเก๋ไก่กับแฟนเก่าเขา รวมถึงเพื่อนในแก๊งเขาด้วย และเรียกว่านี่เป็นยุคทองของช่องนี้เลยก็ว่าได้ และคลิปที่ผมชอบที่สุดเนี่ยเป็นคลิปเล่นเกมแจกโน้ตบุ๊กและ iPhone ให้ทีมงานครับ คือมันสนุกมากๆครับ ดูได้ทั้งวัน ดูได้เรื่อยๆ แม้ว่าช่วงนี้เนี่ยพี่เก๋ไก่เขาจะเริ่มห่างหายจาก YouTube ไปแล้ว แต่ต้องยอมรับเลยครับว่าเขาคือตำนานของ YouTube จริงๆ ต่อมา Point of View คนนี้ผมให้ rank S บวกต้องดูครับอยากได้คลิปน่าสาระได้ความรู้เรื่องรอบตัวเนี่ยไม่ว่าจะประวัติศาสตร์ความเชื่อหรือเรื่องข่าวในปัจจุบัน แต่ว่าก็ยังมีความสนุกปนด้วย ผมแนะนำช่องพี่วิว Point of View เลยครับ แล้วคลิปที่ผมชอบที่สุดเนี่ยต้องยกให้คลิปสรุปประวัติศาสตร์โลกล้านปีเลย เรียกว่านี่เป็นช่อง YouTube คุณภาพของประเทศไทยเลยครับ ต่อไป The Ghost Radio เอาไป rank S ครับ ช่องนี้ผมถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในวงการสยองขวัญแล้ว คือตีคอนเทนต์เนี่ยพี่แจ็คเจ้าของช่อง เขาจะให้คนทางบ้านโทรสายตรงมาหาเขาครับเพื่อมาเล่าเรื่องผีแล้วแต่เรื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าขนหัวลุกมาก รวมถึงหนังเรื่องธี่หยดก็มีที่มาจากช่องนี้ด้วยครับ ต่อไปกายหงิดเอาไป rank S บวกต้องดูครับ คือเมื่อก่อนอ่ะพี่กายเขาดังมาจากเกม ROV แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มมา cast เกมอื่นมากขึ้น ซึ่งแต่ละคลิปเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสนุกครับ และคุณภาพมากๆ โดยเฉพาะคลิปเปิดการ์ด rare และคลิปรีวิวโมเดลอนิเมะครับ คือตอนดูมันฟินมากๆครับ ถ้าทุกคนเนี่ยไปนั่งฟังประวัติของพี่กายมาคร่าวๆ จะรู้ตอนเด็กเขาเนี่ยนั้นลำบากมากครับ และกว่าเขาจะดังมาถึงจุดนี้ได้ ก็ยากสุดๆ เพราะงั้นเอาไป S บวกต่อมาปิมคุงผมให้ S เลยครับ เมื่อก่อนอ่ะผมชอบดูตอนที่เขาเล่าเรื่อง ตั้งแต่เรื่องตอนเด็กหรือแม้แต่ตอนลงอ่าง คือพี่ปิมแกเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องได้มันมากครับ แล้วช่วงที่เขาเคยทำรายการเชียบเฉียบตอนนั้นก็สนุกเหมือนกันครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเปลี่ยนแนวมาทำงาน cast เกมมากขึ้นครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยดูเขาเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่แอบไปดูคลิปเก่าๆบ้างครับ ต่อไปเอฟพงพิทักษ์คนนี้ผมไม่เอครับ ผมติดตามพี่เอฟตั้งแต่เขาทำรายการหลอนสุดสัปดาห์ ซึ่งก็มีมากกว่า100 EP เข้าไปแล้ว มันเหมือนเป็นรายการที่แจ้งเกิดให้พี่เอฟเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่เอฟเขาเลิกทำแนวนี้ไปแล้วครับ แล้วเปลี่ยนมา cast เกมเหมือนปิมคุงแทน จากนั้นผมก็ไม่ค่อยดูแล้วครับ ต่อมา ลุงเอเอาไป AS บวกต้องดูครับ คือลุงเอเนี่ยเขาแตกต่างจากคนอื่นนิดหนึ่งครับ เพราะเขาจะเน้น stream มากกว่าทำคลิป และถ้าพูดถึงความสนุกตอนดูลุงแกไลฟ์เนี่ยมันฟินมากๆครับโดยเฉพาะตอนที่ FC donate มาด่าลุงแก แล้วบางคนที่โดมาเนี่ยคือโคตรเขตครับ ไม่รู้คนโดมันคิดได้ไง แล้วลุงเอพอโดนด่ามาเขาก็ด่ากลับเข้าไปอีก อันนี้มันยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ครับ ต่อไปอนันต์เป็ดคนนี้ผมให้ AS บวกต้องดูครับ ท่านเพื่อนเคยดูคลิปในช่องเขาจะรู้ว่าพี่เป็ดแกเนี่ยเขาลงทุนมากๆครับ ไม่ว่าจะเรื่อง production ทีมงานการตัดต่อ คือแต่ละคลิปอะบอกเลยว่าโคตรอลังการครับ ยิ่งรายการ Who Are You ที่เขาจะชอบชวนยูทูบเบอร์ดังมาอีก เรียกได้ว่าพี่เป็ดแกเนี่ยเล่นใหญ่ทุกคลิปจริงๆครับ ต่อไปแจ็คแป๊บโฮคนนี้ผมให้ AS บวกต้องดูครับ หลายคนอาจมองพี่แจ็คเนี่ยเป็นคนกวนๆหยาบคาย แต่ถ้าลองไปดูหลายๆคลิปในช่องเขา จะเห็นว่าแต่ละคอนเทนต์มันน่าสนใจมากๆครับ ตั้งแต่การจำลองทำเป็นอาชีพต่างๆ และยิ่งตอนพี่แจ็คพาทีมงานไปบุกอินเดียเนี่ย คือมันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งครับ ไม่รู้แต่ละนาทีจะเจออะไรบ้าง หรือคลิปแจกเงินให้เด็กก็มีครับเรียกว่าช่องพี่แจ็คเขามันครบเครื่องจริงๆครับ ต่อไปแบงกี้คนนี้ผมให้ S ครับ ช่องพี่แบงค์เขาจะเป็นแนวทำอาหารแบบไม่มีการพูดครับเพราะเขาเคยบอกว่าเขาต้องการตีตลาดไปทั่วโลก และทำให้ช่องนี้เนี่ยกลายเป็น global ครับ ซึ่งมันก็ได้ผล พอคลิป short แต่ละคลิปในช่องเขา มันยอดวิวเยอะมากๆครับ แล้วตอนที่พี่แกเขาทำอาหารก็น่ากินสุดๆ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะ แล้วช่องสุดท้ายของคลิปนี้เป็นของเด็กจิ๋วครับ ผมให้ตำนาน เมื่อก่อนอ่ะตอนผมเป็นเด็กเด็กจิ๋วผมยกให้เป็น number one ในใจเลยครับพอคลิปน้องเขาเนี่ยมันดูเพลินมาก คือไม่ว่าจะตอนที่น้องเขาไปเที่ยวรีวิวของเล่น หรือว่าสอนทำขนมกล้าพูดเลยครับว่าเมื่อก่อนอ่ะผมดูแทบทุกคลิปโอเค เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับคลิปจัดอันดับยูทูบเบอร์ทั้ง30 คนในไทยย้ำอีกครั้งนะครับว่าแต่ละอันดับที่จัดมาเนี่ยมาจากความคิดเห็นของผมเท่านั้น ดูกันเพื่อความสนุกไม่ซีเรียสกันนะ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปกับอะไรอีกสำหรับวันนี้ผมไปก่อนบ๊ายบาย